สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำเมนูลูกชิ้นทอดนะคะ และก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ค่ะ วัตถุดิบก็เตรียมไว้แล้วนะคะ วันนี้เราใช้เป็นลูกชิ้นเนื้อและก็ลูกชิ้นปลาค่ะ ค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชู พริกแห้งนะคะ เอาไปปั่นนะคะ หอมเจียวนะคะ หอมแดงเจียว น้ำมะขาม น้ำตาลทรายแดง เกลือ กระเทียมดองค่ะ ทั้งน้ำแล้วก็หัวของเขานะคะ สับ สับนะคะ หรือจะเอาไปปั่นรวมกันนะคะ ให้เขาละเอียดแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แป้งมันค่ะ แล้วก็น้ำสำหรับเติมค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พร้อมแล้วที่จะต้มค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ นี่คือน้ำมะขามนะคะ เราก็จะใส่ลงไป คือวันนี้เราจะใส่ทั้งเนื้อ เพราะว่าเราชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายไม่ต้องใส่ทั้งเนื้อเอาแต่น้ำนะคะ ก็ประมาณหนึ่งถ้วยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมดอง น้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็ประมาณค่อนถ้วยเล็กค่ะ เกลือประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนชาค่ะ พริกนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็ประมาณค่อนถ้วยเล็กเนาะ น้ำส้มสายชูค่ะ เราจะใส่ไปประมาณประมาณหนึ่งช้อน สองช้อนก่อนค่ะ แล้วก็หอมเจียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาแบบมีเนื้อละเอียดก็เอาไปปั่นนะคะ ปั่นรวมกัน ต้มเคี่ยวนะคะ พอน้ำตาลละลาย น้ำ น้ำมะขามละลายนะคะ ก็จะใส่แป้งมันลงไปนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้จะชิมรสชาติก่อนนะคะ เพื่อนๆคะน้ำตาลยังไม่พอเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปอีกนะคะ ค่ะประมาณ เกือบเกือบเอ่อจะค่อนถ้วยเนาะ รสชาติตามใจคนกินเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะอันนี้คือแป้งมันนะคะเราจะ เอาน้ำเอาน้ำใส่นะคะแป้งมัน เอาน้ำใส่คนๆก่อน แป้งมันก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ทีนี้ก็ปิดไฟได้ค่ะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ คนไปด้วย รู้สึกว่าน้ำจะข้นไปนิดนึงนะคะเราจะเติมน้ำนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง ตอนนี้ก็จะชิม รสชาตินะคะ น้ำจิ้มของเรา อืม อร่อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะไปทอดลูกชิ้นของเราค่ะ นี่นะคะหน้าตาของน้ำจิ้มของเรานะคะจะเป็นย้วยๆกำลังดีนะคะเวลาเอาลูกชิ้นลงไปจิ้มนะคะก็จะเกาะนะคะเกาะลูกชิ้นขึ้นมานะคะ ค่ะก็ความเหนียวประมาณนี้ใช้ได้แล้วเนาะ ตอนนี้เราก็จะเอาลูกชิ้นลงทอดนะคะ ให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ เราทำทานที่บ้านนะคะทุกคน น้ำมันก็ไม่ต้องใส่เยอะมากอะค่ะใส่พอเขาสุกนะคะถ้าเพื่อนๆทำขายก็ต้องใส่เยอะๆแล้วก็จะทอดง่ายกว่านะคะ นี่ก็สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าทำขายก็อาจจะ เสียบ เสียบไม้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้ามีที่ทอดนะคะ เสียบไม้เอาลงทอด ไม้ละสาม หรือสี่นะคะ สามลูกหรือสี่ลูกประมาณนี้นะคะ อืมทอดไฟ อ่อนถึงปานกลางค่ะ ทอดทีละเซตเนาะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกคนเราก็จะย้าย เอาไว้ใส่จานก่อนนะคะแล้วก็เอาชุดที่สองลงไปเนาะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาของเราก็สุกแล้วย้ายออกมาเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะก็จะเสียบนะคะ เสียบเป็นเป็นไม้นะคะ นี่ เอาอ่าอันนี้เอาสี่ลูกเนาะ ลูกชิ้นปลาสี่ลูก ลูกชิ้นเนื้อเอาสามลูก เพราะว่า <laughs> ลูกเขาใหญ่นะคะ นี่ ถ้าทำขายก็เสียบก่อนแล้วก็ลงไปทอดนะคะ ก็จะเป็นแบบมีหม้อเนาะ มีหม้อที่ สำหรับ สำหรับทอดเนาะมันใหญ่เนาะ ก็เอาไม้ลงไปทอดลงไปไปทอด ด้วยได้นะคะ อันนี้เราทำที่บ้านนะ เราเสียบทีหลังนะคะ ให้เป็น <laughs> เป็นไม้สวยๆ จะได้กินอร่อยอร่อย บรรยากาศ เหมือนกับที่ซื้อเขากินนะคะทุกคน นี่ แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้ม กิน ลูกชิ้นทอด น้ำจิ้มรสเด็ด กินอร่อยอร่อยที่บ้านแล้วค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำปาร์ตี้เนาะ ปาร์ตี้ก็ แจ๋วเลยค่ะ เวลางานปาร์ตี้สำหรับเด็กๆเนี่ยชอบ แล้วก็เป็นกิจกรรมทำใน ครัวเรือนให้เด็กๆมาช่วยทำก็จะ สนุกนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ เอา ราดนะคะทุกคน ค่ะ ราดไงเราก็จะเอาจิ้มลงไปเลยแหละ เดี๋ยว เหยียบหม้อมาให้ดูจะชัด นี่ ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ น่าอร่อยไหม แล้วก็จะวางไว้ ถ้าเพื่อนจะกินกับผักก็ได้นะคะ ผัก เป็นผัก อ่า อุ้ย นี่ออก ผักกะหล่ำนะคะ หรือแตงนะคะ ทุกคน นี่ นี่ โอเค เราจะชิมให้นะ ชิมให้ดูนะ อืม มันยังร้อนอยู่นะทุกคน อืม สุดยอดเลย อร่อย อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ วันนี้ขออนุญาตไป กินลูกชิ้นทอดก่อนนะคะ กับน้ำจิ้มรสเด็ดของเราค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราจะเริ่มเจียวหอมนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็หอมแดงก็ซอยไว้แล้วค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็แช่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาละลายค่ะ สำหรับหอมนี่ เดี๋ยวให้เขาร้อนนะคะ ค่อยๆเจียวนะคะ ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางค่ะ